มาวันนี้นะครับมารีวิวนะครับกาแฟ นะผมเป็นคนหนึ่งนะชอบกินกาแฟเหมือนกันนะวันนี้เป็นกาแฟมูลค้างคาวเออ มันจะเหมือนกาแฟขี้ชะมดไหมฮะก็ที่ที่เขาเอาอ่ากาแฟจากขี้ชะมดแล้วมาคั่วอ่าอันนี้มันกาแฟมูลค้างคาวมันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมเพิ่งไปเที่ยวอ่าเขาทองฮิวมานะครับที่จังหวัดกระบี่เนี่ยนะครับอ่าตรงเขาทองฮิวเนี่ย อ่าเราต้องซื้อตั๋วใช่ไหมครับเราซื้อตั๋วเนี่ยเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์โอท็อปจำหน่ายนะผมก็เอ๊ะเตะใจเนี่ยก็คือกาแฟมูลค้างคาวนะครับอ่าผมก็ซื้อก่อนที่จะขึ้นไปนะครับทีนี้ผมก็ตอนแรกผมก็คิดว่าเหมือนน่าจะเหมือนกาแฟขี้ชะมดนะฮะก็คือว่าเฮ้ยมันมันต้องเอาแบบว่าอ่าเอาในขี้ชะมดใช่ไหมอ่าชะมดมันจะกินมันจะกินอ่ากาแฟของชาวบ้านนะครับแล้วก็มาขี้ถูกไหมขี้แล้วก็เอากาแฟมาคั่วอ่าทีนี้ ตอนแรกผมเข้าใจอย่างนั้นนะอ้าวไม่เป็นไรก็ลองพอพอตั้งที่เคาน์เตอร์นะน้องก็บอกพี่เออมันไม่ใช่แบบขี้ชะมดนะ มันไม่ใช่แบบว่าเอาเอาขี้ค้างคาวมาแล้วก็ข้างในมันมีมันมีแบบอ่าอ่าไม่ใช่เอาจากขี้ค้างคาวนะมันเป็นกาแฟอย่างนี้ครับก็คือว่านะในสมัยก่อนเนี่ย อ่าที่ตรงนี้นะครับมันปลูกกาแฟเดิมนะมันปลูกกาแฟเดิม อ่าตรงปลายพญานะครับมันปลูกกาแฟเดิมแล้วก็ชาวบ้านนะครับสังเกตดูว่าอ่ามันมีค้างคาวเนี่ยนะครับมามากินมากินเมล็ดกาแฟแล้วไอ้ค้างคาวเนี่ยแล้วเวลามันอึเนี่ยมันมันอึมาเอ้ยมันเป็นมาเป็นเม็ดกาแฟนะครับ ชาวบ้านก็เลยเอาเอาพันธุ์กาแฟพวกนี้นะครับมาปลูกแล้วก็ใช้ใช้ปุ๋ยนะครับปุ๋ยมูลค้างคาวเอาเราเรียกว่าปุ๋ยแล้วกันนะฮะปุ๋ยมูลค้างคาวเนี่ยไปใส่นะครับแล้วก็รดน้ำดูนะครับพอ เอาก็เป็นก็สรุปนะครับมันไม่ใช่กาแฟที่เป็นเอาจากเอามาจากขี้เข้าใจไหมเป็นเป็นกาแฟนะครับที่ปลูกนะครับที่ปลูกแล้วก็ให้ปุ๋ยโดยใช้มูลค้างคาวอ่านะครับ อ่าถ้าใครจะซื้อนะครับก็คืออ่าที่กระบี่นะครับอ่าไปเที่ยวเขาทองยิวก็ได้นะครับเขาทองยิวเนี่ยขึ้นไปข้างบนเนี่ยมีวิวสวยมากเลยแล้วก็ถ่ายรูปชิลๆนะครับแล้วก็เสียค่าขึ้นนะครับประมาณห้าสิบบาทนะครับก็จะมีรถพาขึ้นไปข้างบนนะครับเราก็ถ่ายรูปนะครับผมก็ไปกับทีมงานอ่ะเดี๋ยวจะชงให้ดูนะครับว่าเป็นไงอันนี้ข้างในเราเราแกะซองดูนะครับแกะซองดู ข้างในก็เป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้อ่านะก็ฉีกซองนะครับฉีกซองปั๊บ อ่าก็จะเป็นแบบนี้อ่าแบบทั่วไปนะแบบทั่วไปแล้วก็ อันนี้เขาบอกเขาบอกว่ารสชาติเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนประมาณแบบ คั่วกลางนะครับคั่วกลาง อ่าคำว่าคั่วกลางอ่ารสขมกลางนะครับรสขมกลางกาแฟมันจะมีสามรสด้วยกันนะครับก็คือคั่วอ่อนคั่วเข้มคั่วกลางคำว่าคั่วกลางคั่วอ่อนก็คือเบาๆหน่อยนะครับคือกาแฟเนี่ยมันจะเป็นรูปของเบอร์รี่กินแล้วออกเปรี้ยวๆ อ่าทีนี้ถ้าคั่วกลางเนี่ยคั่วเข้มถ้าเกิดว่าคั่วคั่ว คั่วเข้มก็คือคั่ว อ่าลดความขมมันก็จะมากอ่านะครับถ้าเราบอกว่าคั่ว คั่วคั่วเข้มอ่าก็จะขมนะครับ อ่าคั่วอ่อนก็จะก็จะมีรสเปรี้ยวๆอ่าตัวนี้เป็นคั่วกลางนะครับเดี๋ยวผมจะไปชิมดูนะผมก็กินกาแฟมาเยอะนะฮะอ่าลักษณะการก็อย่างนี้นะครับก็ใส่ไปในถ้วยไปนะฮะ อ่าแล้วก็ใช้กาดริปอันนี้เป็นแบบดริปนะเป็นแบบดริป อ่าแล้วก็รอนิดนึงนะฮะเนี่ยผมก็จะลินไปนะครับลินไปนะ อ่า รอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งดูว่ามัน มันจะเป็นแบบไหนนะครับอ่า เดี๋ยวจะชิมนะครับ สีนะครับสีมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะเป็นประมาณนี้อ่าใช้ได้ทีเดียว สรุปนะครับก็เพื่อความสบายใจนะครับไม่ใช่เอาเม็ดมาจากขี้นะฮะก็คือเป็น พันธุ์กาแฟนะครับเป็นกับพันธุ์กาแฟที่ปลูกโดย ใช้มูลของค้างคาวนี่แหละนะครับแล้วก็เป็นสินค้าโอท็อปนะครับขายดีมากนะฮะ รู้สึกว่ากล่องสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเราก็อย่าไปคิดมากนะเราไปเที่ยวแล้วก็หาอะไร ให้ชีวิตอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้างนะครับอ่านะฮะ ขี้ชะมดผมก็เคยไปนะครับที่สุราษฎร์เนี่ยเออมันมีฟาร์มอยู่นะครับถ้าถ้าเกิดใครไป กรุงเทพเนี่ยมันจะมีตรงเขาจะเลี้ยงชะมดด้วยนะครับแล้วก็มีขี้ให้เห็นเห็นเลยคือขี้ขี้อ่อนๆเลยนะฮะและในนั้นก็จะเป็นแบบ ขี้ก็จะออกมาเป็นเม็ดเม็ด เอ่อเม็ด เม็ดกาแฟเลยนะเขาแต่ว่าเขาเลี้ยงดีนะให้กินกล้วยกับกินผลไม้แล้วก็กินเม็ดกาแฟนะครับเดี๋ยวไปชิมดูนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นคั่ว คั่วอะไรนะอ่ากินดูนะครับ อ่าคั่วกลางคั่วกลางนะครับรสชาติมันไม่ไม่ไม่ถึงกับอ่าไม่ถึงกับเข้มนะไม่ถึงกับเข้มโอเคนะครับอ่าเดี๋ยวเราพบกันคลิปใหม่นะครับอันนี้ก็ มีคลิปสนุกสนุกบ้างนะครับคลายเครียดนะครับ